ฮัลโหล ยังไม่มีใครมาเลย เออ ออกข้างนอกก่อน ไปละ โอ้ย ต้องลำบากขนาดนี้ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห แดดแรงมาก ตอนนี้อยู่ภูเก็ตค่ะ มาศรีพันวานะคะ มางานของพี่ศิริต้าค่ะ เป็นงานสปา อากาศดีมากเลย วิวสวยมาก สวยไหม เฮ้เฮ้ ไม่ได้ถ่ายละครค่ะ มางานกับพี่แอนนะคะ พี่แอนนั่งแต่งหน้าอยู่ข้างใน ดูแดดแบบว่า อู้ บรรยากาศดีมาก นี่ข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ตรงนี้ก็เป็นวิวทัศน์นะคะ ที่เห็นแบบว่า เห็นไกลมากค่ะ เห็นเขาลูกทางโน้นด้วย โอ้ยมันเปียกด้วยอ่ะ ไม่รู้เปียกอะไร โซฟาเปียก นั่งไม่ได้ โอ้ยผมยุ่งไปหมดแล้ว เดี๋ยวรอไปงานเนี่ยค่ะเขานัด4 โมงเย็น ชื่อ โอ้ยตาย ลมแรงมากกระโปรงเปิด กฐินละครจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานนี้ได้ไปทีวี3สัญจรที่ นครปฐมมาด้วยค่ะ เมื่อคืนละครสนุกมากเลยจ้า โอ้ขอบคุณค่ะ เนาะวิวสวยเนาะ มีคนบอกวิวสวย ไม่ทานข้าวเหรอคะ ทานแล้ว วันนี้ทานแล้วก็เลยไม่ได้ไลฟ์ตอนกินข้าวเลย เดี๋ยวเข้าไปดูพี่แอนดีกว่า ดูพี่แอนแต่งหน้าไหม พี่แอน ลมแรงมาก ลมแรงมากค่ะข้างนอก
ผ้าไหนวะมันผ้าไหนแม่ แกล้งเดีย
พี่แอนทำไมต้องมองบนด้วยอ่ะ
พี่ปัดขนตาอยู่ไลฟ์เหรอ
ใช่
บูพิษ ไม่ได้ดูความพร้อมของพี่เลย
สวยพี่แอนเป็นคนสวย เจ้าหญิงของวงการพร้อมเสมอ พร้อมทุกเมื่อ
โอ้ยมีคนกดไลค์เต็มเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดียร์น่าสวยไหมคะทุกคนลงโหวตใช่ไหมให้เดียปล่อยผมหรือก้าวจุก ตอบแอนมาเดี๋ยวนี้เลย
ก้าวจุกหรือปล่อยผม
แอนบังคับน้องให้ปล่อยผมน้องไม่ยอมปล่อยอะค่ะ
ไม่ได้บอกว่าไม่ยอมเดี๋ยวให้พี่แอนทำก่อน
แซวเล่นค่ะไม่เป็นไรพี่แซวเดียร์น่าเล่นไป
มีคนชอบถามเดี๋ยวว่าทำไมถึงไม่กินข้าวเพราะว่าเดียชอบไลฟ์ตอนกินข้าว
จริงเหรอทำไมอะ
มันไม่มีอะไรทำดิ <laughs> อะไร
คนเข้ามาคุยเยอะยัง
คนเข้ามาคุยเยอะ
สองคนนะเด็ สองคนแต่กดหัวใจรัวๆ
นั่นน่ะสิ <laughs> ในเพจก็เลยมีเพื่อนเยอะกว่า Facebook
จริงเหรอ
ใช่
กี่คนเนี่ยตอนนี้กี่คนละ200
ตอนนี้262คนเอง
เป็นของพี่อะ2,000ละหนูขี้โม้นะ
อ๋อหอเขาเกทับเรา
พูดเล่น
เขาเกทับเราอ่ะ ต้องมาดูเยอะๆนะคะ
แล้วเกทับนะไปเรียกเพื่อนมากดเดี๋ยวนี้
เรียกเพื่อนก่อนเรียกหน้าม้าก่อนอ่ะมีคนเขียนว่าปล่อยผมค่ะ
เห็นไหม
เห็นไหม
อ่ะ
เปิดดู
ปล่อยปุกเลยค่ะ
นี่ FC คุณแอนหรือเปล่าคะ คุณแอนแต่งหน้าอยู่ค่ะ แล้วก็ ด้วยนะคะ
ปรับหาทุก
เนาะ
ลงหมดไหม
อย่างนางรอสวมอย่างเดียว
แจวค่ะแจวริมจอ
อุ้ย รีดชุดให้เดียด้วยขอบคุณมากค่ะพี่ออน เผลอแป๊บเดียวเองเป็นแผนการของเดียเองทำท่าทิ้งชุดเอาไว้
มาเนาะ มาถูกไหม
เฮ้ย
ลูกสาวเพื่อน
มีแต่คนบอกว่าปล่อยผมสิคะ
ใช่พี่เขาว่าเดียปล่อยผมน่ารัก
เดี๋ยวไว้ปล่อยผม
ได้ไหมลูก
ได้ค่ะเว้ยให้กันก็ดีแล้วพี่ออน ตรงกระโปรงนิดเดียวรีบไปไป
เดี๋ยวรีบไปรีบไป
ของอะไร
เฮ้ นอนสบาย
อะไรของฉัน
ไปทำอะไรจ้ามางานค่ะเป็นงานพี่ศิริตาค่ะ เฮ้ย ไม่ได้มาเที่ยวนานแล้ว
ตาเคยสักไม่มีนะ
เฮ้เฮ้ พี่แอนมีแต่คนบอกว่าปล่อยผมครับ
เห็นไหม เออ เดี๋ยวไม่เชื่อพี่ เดี๋ยวจะไลฟ์ตอนเดียใส่ชุดว่ายน้ำ อยากไลฟ์อยากดูไลฟ์ตอนเดียใส่ชุดว่ายน้ำไหมคะน้องๆ
ไม่มีใครอยากดูหรอก ชุดว่ายน้
พี่จะแอบถ่าย
ถ้าอยากดูต้องมาตามพี่แอนนะ
เดี๋ยวพี่ไลฟ์จากเครื่องพี่นะไปตามพี่นะเดียใส่ชุดว่ายน้ำรอเลยพรุ่งนี้
ำปรากฏว่า
ตอน8 โมงเช้า
เดี๋ยวไลฟ์ตอนพี่แอนหลับ
โอ้เดียไม่ทันพี่ละ
พี่แอนตื่นก่อนเดียชัวร์เลย
ได้
พี่แอนก็สวย
ขอบคุณค่ะ
โอเค
พี่แอนน่ารักมาก <laughs>
เดียลูก
ค่ะพี่ออน อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
พี่อ้อนยังไม่ต้องเก็บของนะแค่ชักปลั๊กออกก่อนเท่านั้นเอง
ชุดเสร็จแล้วแหละ
ค่ะ
ชุดนี้ใส่ไปงาน
พี่แอนรีดไหนอะมาหนูรีดให้
ไม่เป็นไรของแอนหลายตัวออนเอาไปดูแลจุ๋ยเถอะ
ไม่ทีเดียวเลย
นี่มีสองตัวนี้บนเตียงที่พี่แอนบอก
โอ้มีตั้ง3 ชุด
มาพี่แอนเขารีดอยู่แล้ว
เอาจะฟองดูให้ก่อน
เดียมาของพี่แอนอยู่ไหนลูกเขารีดอยู่แล้วจะได้ไม่
นี่พี่แอนเขาจะใส่ชุดเด็กดอยพวกนี้อ่ะนี่
พรุ่งนี้เป็นเด็กดอย
ชุดเขาเด็กดอยมาก
มาลุกมา
แล้วก็อีกสองชุดยังไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเทียบดูก่อน
ชุดเขา ชุดเขาเปรี้ยวๆนะ
เพราะเดี๋ยวออนก็เปลี่ยนเสื้อผ้าไปจากนี้เลยแล้วกัน
มาทันครั้งแรกเลย มาทันด้วย เอาพี่ปุ้ยมาทันด้วย
เขายังไม่เรียกเราใช่ไหมออน
ยังค่ะไม่เห็นเขาส่งมาเลย
หน้ามัน หน้ามันมาก
ไอ้สองตัวนั้นไม่เป็นไรก็ได้ค่ะมันให้มันยับได้
อ๋ออันนี้วีคเอ็น
นี่เป็นไอ้เกาะอกค่ะ
พี่ออนแอน
เฮ้
เดี๋ยวผมยังไม่เสร็จนะ
กระถิน แต่กระถินของพี่ราม คืนนี้ไม่มีพี่รามกับน้องกระถินแล้ว นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิคะ จบไปแล้ว ดูนางอายต่อแล้วกันเนาะ นางอายก็น่าจะสนุกนะ
ทำไมอันนี้มันปรับสูงได้แค่นี้เหรอเนี่ย
เออแอนเตี้ยกันนะ นั่งรีดอ่ะ
อ๋อ
ปรับได้นะพี่
ได้
เดียวางมันเตี้ยเอง
อ๋อนี่ไงนั่งนี่ตรงนี้เออ ได้แล้วเดีย
ให้กำลังใจคนรีด ชุดคุณแอน ทำงานอยู่ครับ ที่ช่อง3อ๋อ ช่อง3ด้วยค่ะ ใส่ให้ดูด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปรอดู น่าจะลง IG ค่ะ เมื่อไหร่จะมาอพคะ ยังไม่ได้กลับอุดรเลย วันที่8มีอีเวนต์ค่ะ ที่อุดร เซ็นทรัลพลาซ่า มาเจอกันได้นะคะ บังเอิญมาก มีอีเวนต์ที่อุดร สนุกไหมไปเที่ยวทะเล ยังไม่ได้ไปเที่ยวทะเลเลยเพิ่งมาถึง
เดี๋ยวทำงานคือแล้ว
รับรองว่าสนุกแน่ๆ <laughs> น้องเดียใส่ผ้าสิ้นไหมสวยนะคะ แต่กับอุดรก็ใส่อีกค่ะผ้าสิ้น คืนนี้จะทำอะไรล่ะ ไม่มีละครให้ดูแล้ว นี่ไงดูนางอาย <laughs> ดูนางอายต่อ ตอนนี้ อ๋อ 4 โมงจะครึ่งแล้วนี่นา 4 โมงจะครึ่งแล้วเหรอ นี่เข้ามาในห้องน้ำแหละ ทานข้าวหรือยังคะพี่แอนพี่เดีย พี่แอนน้องเดีย ทานมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราทานมื้อเย็น อุ้ยตายแล้วอุ้ย ไปยืนพิงอันเนี้ยแล้วแบบ มันไหลอ่ะ คิดว่าเป็นกำแพง พี่รามน้องกฐินจะมีละครคู่กันอีกไหมเนาะ นั่นน่ะสิคะน่าจะอีกนานค่ะก็จะได้วนมาเจอกันอีก ละครจบแล้วแต่ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับ <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะเดียร์น่าสงสัยจะร้อน อ๋อไม่ได้ร้อนแต่ว่าหน้ามัน <laughs> ซับหน้าซับหน้าหน้ามัน เพื่อนสาวป่านโปรโมทตอนจบหนักมากยอมแล้ว ใช่มีเพื่อนดีนะโปรโมทละครนี่ก็เป็นละครตัวเองเลย มากับพี่แอนแค่สองคนเหรอครับอ๋อมาหลายคนค่ะมีพี่จุ๋ยก็มานะคะแล้วก็พี่เจนนี่ก็มาค่ะเดี๋ยวติดตามได้ในไอจี วันนั้นเจอเดียร์น่าที่งานโพเอมด้วยอ๋อ วันนั้นวันพุธใช่ไหมเดี๋ยวไปงานโพเอมที่พารากอน น้องเดียตาสวยขาสวยอ๋อ <laughs> ขอบคุณครับ รอไลฟ์ทุกวันเลย เมื่อคืนฟินมาก คืนนี้แช่แน่ๆ ศรีพันวาสวยมากค่ะเพิ่งมีโอกาสได้มาเที่ยว ส้มโอ ส้มโอนี่เขามาหัวเราะฮ่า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 ใส่เราค่ะส้มโอคือเพื่อนที่ไปเรียนอยู่เชียงใหม่ นางมาหัวเราะใส่เพจเราทำไม <laughs> อยากดูกฐินอีกนี่ไงอยู่ใน YouTube เสียดายเนาะจบเร็วออนศุกร์เสาร์อาทิตย์ <laughs> ชอบกฐินพี่รามเรื่องต่อไปจะมีอะไรให้ติดตามอีกคะก็ เดี๋ยวรอลุ้นค่ะน่าจะ เป็นเรื่องที่ ท้าทายพอสมควรเดี๋ยวรอให้แน่ใจก่อนนะจะมาบอกอีกทีว่าเรื่องอะไร อู้อู้อู้ เฮ้ ไปแล้วนะไปก่อนนะ วิวข้างนอกสวยไหม นี่ให้ดูวิวก่อนจะจากไป ละครใหม่ลงจอเมื่อไหร่คะ ก็น่าจะถ่ายเรื่องใหม่อีกทีก็มี plan เรื่องนี้ก็ น่าจะปีหน้าเลยล่ะค่ะปีนี้คง ยังไม่น่าจะมีอะไรนอกจากบวงหงบวงหงก็คือไปรับเชิญนะคะไม่ได้มีเต็มเต็ม เอ๊ะ งานนี้ไม่มีผู้ชายมานะคะ มีคนถามว่ามีผู้ชายมาไหมแก ไม่มีค่ะ มีละครคู่พี่โป๊ปอีกไหมคิดถึงโอ้คนถามมาเยอะมาก ยังไม่มีเลย สวัสดีค่ะแม่แตนแม่แตนสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูคลิปร้องเพลงเพราะมาก ขอบคุณค่ะ หนูรู้ว่าแม่แตนต้องดูละครแน่นอนเมื่อคืนนี้ เมื่อไหร่จะมาหาดใหญ่บ้าง เฮ้ย เหมือนจะมีงานหาดใหญ่ แต่เดี๋ยวบอกอีกทีถ้าแบบ confirm แต่ว่ามีคนติดต่อเข้ามาแต่ไม่รู้ว่า confirm หรือยังอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวบอกอุ้ยอาจจะได้เจอกัน บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวพาไปหาพี่แอน เอาพี่แอนไปแล้วเหรอคะ <laughs> จะมาลา คุณแอน
เดี๋ยวนะไม่ปล่อยผมเหรอ
คุณแอนหายไป ปล่อยนี่แหละ ทุกคนบอกว่าจะให้ปล่อยก็คงต้องปล่อยแล้วละค่ะ
ก็นั่งเลย
ปล่อยแล้ว
ใครแต่งหน้าให้มา
พี่ตานะคะ
โบเอาแก้วนี้มาดูสดชื่นพี่หนี
ได้
ไปแล้วนะคะ อ่ะ คนสวยก่อนจะไป
ไหนดูสิ
ไม่เดี๋ยวตอนนี้เป็นหน้าพี่แอน
ขอดูหน้าก่อนแป๊บนึงนะ
กดกล้องย้อนกลับไปก่อน
เดี๋ยวนะคะ กดเงี้ย โทษ โอ้ เดี๋ยวนะคะจะรอดูละครพี่เดียนะคะพี่เดียกินข้าวหรือยังหนูอยากตบพี่เดียมากเลยค่ะ
สวยมาก จริงเหรอ
ไม่ใช่ละ <laughs> พี่ชื่ออะไรนะคะผมไม่รู้จักพี่เลยเฮ้ยใครเนี่ยนายแกงเขียวหวานเนี่ย <laughs> ถาม มาหาดใหญ่อ๋อมาหาดใหญ่ได้นะจ๊ะจะได้ขึ้นไปหาสวยน่ารักจังเลยไม่คุ้นหน้าเบยครับชาติเสือพันมังกรน้องเดียน่าเล่นกับน้องเจมส์ใช่ไหมคะสวยจนรู้สึกเหมือนหัวใจพี่หวั่นไหวไป 7 ล้านลิตรโอ้โหพวกวัยรุ่นเขาจีบกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเอาไปเลย
โอ้ย โดยพี่แอนแซวเลยนะคะ รักนะครับ
ผู้ชายทั้งนั้นเลยอ่ะที่เข้ามาคุยกับเดีย
เนี่ยเห็นไหมเขาบอกคนจะสั่นไหว7 ล้านริกเตอร์
โอ้โห
สั่นไหวขนาดนั้นเลยอ่ะ น่าจะแบบไม่เหลืออะไรแล้วแผ่นดิน คุณแม่แอนสวยเวอร์ <laughs> คุณแม่ bye bye นะคะ คุยกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แอนสวยมากๆ